นิยายรักเรื่องซาตานร้ายบังคับรัก แต่งโดยตา Anutta ตอนที่สิบ ในที่สุด นุจรีก็มาถึงกรุงเทพมหานครได้สำเร็จ พอกันทีเธอคงทนร่วมงานกับเจ้านายที่จู่ๆก็ยกตัวขึ้นมาเป็นผัวของเธอแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ตอนออกมาเขาออกไปโทรศัพท์ที่ระเบียง คงประสาทเสียเป็นบ้าที่รู้ว่าเธอหนีมาแบบนี้ แต่ใครล่ะจะสน เธอลงจากแท็กซี่จ่ายเงินไปสองร้อยและกลับเข้าห้องนอน แบบไม่สนใจที่จะเปิดโทรศัพท์ มาตื่นอีกทีก็โน่นแหละเกือบสองทุ่ม ด้วยอาการระบม เจ็บเนื้อเจ็บตัวไปหมด แม้จะกินยาแก้ปวดลดไข้ไปแล้ว ท้องประท้วงหาอาหาร ขณะที่เดินเข้าไปหาอะไรกินในครัวเล็กๆของเธอ ก็เห็นจะมีแค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกับไข่ แค่นี้ก็แค่นี้วะ ขณะที่ต้มบะหมี่กับไข่อยู่นั้น มือเรียวก็หยิบโทรศัพท์มือถือมาเปิด ข้อความไลน์เด้งขึ้นมาทันที ดวงตาเรียวโตเบิกกว้าง เมื่อได้อ่านข้อความ ออกไปไม่บอกเลยนะ ผู้หญิงอะไรไม่มีความรับผิดชอบ นุจรีเม้มปากแน่น จนซีด คนบ้าอะไรเนี่ย มีการเรียกร้องสิทธิบุรุษการเป็นสามีด้วยหรือไง เธอจึงส่งข้อความตอบเขา แล้วจะให้รับผิดชอบอะไรล่ะ เรื่องงาน ฉันขอยกเลิกสัญญาก็แล้วกัน ส่งข้อความเสร็จ เธอก็ก้มหน้าก้มตากินบะหมี่ต่อ เพื่อไม่รอให้มันอืดจนไม่อร่อย ไม่กี่นาที ข้อความไลน์ก็ดังขึ้นอีกหน ซึ่งเป็นข้อความจากนายจ้างจอมหื่นที่ส่งมา คอยดูเถอะ จะฟ้องให้หมดตัวเลย มีทนายหรือยังจ๊ะ ถ้าไม่อยากจะฟ้อง ถ้าไม่อยากโดนฟ้องจนหมดตัว ก็มารับผิดชอบผัวซะดีๆ นุจรีโกรธจนหัวหูแดงเถือก จะผิดจะต่างอะไรกับคนที่เพิ่งรู้ว่าถูกทิ้ง เขาเองก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเหมือนกันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องหาทางเอาคืนเธอให้สาสมที่เธอกล้าทิ้งคนอย่างเขา ผัวงั้นเหรอ หน่อย ไอ้ราชสีห์ ไอ้สิงโตเจ้าเล่ห์ คุณไม่ใช่ผัวของฉัน แล้วไอ้ที่ประตูโรงงานกับบนเตียงนุ่มๆนั่นอะไรจ๊ะแม่เมีย แม่เมียตัวน้อยของฉัน จำได้นะว่าท่าสุดท้ายคุณควบผมซะจนหมอบคาอกเลยนะ่ะหรือจะปฏิเสธ ไอ้ ไอ้ ไอ้ผู้ชายสารเลวเอ้ย นุจรีหาคำมาด่าแทบไม่ทันเขานี่มันหื่นห่ามจนไม่น่าให้อภัย รู้ไหมที่รักผมอยากอึบคุณอีกสักรอบอยากทำให้คุณมีความสุขแบบลืมตายนั่นไม่ใช่เรื่องที่ผัวเมียเขาทำกันหรือไงจ๊ะ เธอด่าในใจแทบไม่ทันจบประโยคก็หาทางเอาคืนเขา แมนแมนหน่อยสิคุณ แค่นอนกันสนุกสนุกอย่ามาทำเป็นเจ้าเข้าเจ้าของรำคาญ ราชสีห์อ่านข้อความแล้วนึกหมั่นเคี้ยวแม่จอมเธอ แม่เมียจอมพยศ ถ้าได้ตัวกลับคืนมาเมื่อไรจะจับกดจนเตียงสั่นผนังห้องสะเทือนเลยเอาแบบ ให้สามวันสามคืนแบบไม่เห็นเดือนเห็นตะวันเอาแบบให้ขาสั่นจนต้องร้องขอชีวิต เขาคำรามและส่งข้อความตอบกลับ เพิ่งรู้ว่าผู้หญิงสิงสิงชอบฟันผู้ชายละทิ้งไหนพูดว่าผมเป็นผู้ชายของคุณไงล่ะ ใช่ แต่พอดีฉันไม่ใช่กุลสตรี ที่ดีสักเท่าไหร่มีความรับผิดชอบซะด้วยสิ แบบเนี้ย จะไม่รับผิดชอบใช่ไหม แหม อย่าทำเป็นผู้ชายอ่อนไหวหน่อยเลยนะ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่าคุณน่ะร้ายขนาดไหน คุณเองก็ควบผู้หญิงหลายๆคนพร้อมกันก็ยังเคยมี หึงเหรอจ๊ะถ้าเมียรับผิดชอบผัวสัญญาว่าจะมีเมียแค่คนเดียว หน่อย ไอ้ผู้ชายหื่นเอ้ย พูดยากพูดเย็นวกเข้าแต่เรื่องใต้สะดืออยู่นั่นเองแบบเนี้ยมันน่าฟาดให้ ให้หัวหูมัน หมอบซะเลยดีไหม ระวังจะท้องไม่มีพ่อนะจ๊ะ พอเขาส่งข้อความนี้มาเท่านั้นแหละนุจรีจึงขนลุกแล้วคิดขึ้นมาได้ ว่าเขาไม่ได้ป้องกันนี่ว่า ตายแล้วว่า ไม่นะ มันคงไม่ซวยขนาดนั้นหรอกใช่ไหม แล้วทำไมเขาไม่ป้องกัน แล้วเธอก็ไม่เคยมีอะไรกับใครจะให้เธอป้องกันยังไงวะ เฮ้ย เธอเห็นข้อความที่เด้งเข้ามาอีกหน ท้องชัวร์ แบบเนี้ย เธอจะนิ่งนอนใจได้ยังไง คราวนี้เธอหมดความอดทน แล้วก็ ไม่อยากอาหารขึ้นมาทันที เธอรีบไปที่ร้านขายยาทันที ฟังคำแนะนำจากเภสัชกรก่อนจะซื้อยามากิน แม้จะไม่ชอบยาเม็ด แต่เธอก็ต้องทำใจยอมกินให้ได้ เพื่อให้ความเสี่ยงลดลง ยังไงไม่เห็นแก่ตัวของเธอเอง เธอก็ควรเห็นแก่มารดากับคุณยายของเธอ ส่วนเรื่องของไอ้ซาตานจอมหื่น เธอไม่หวังอยู่แล้ว เมื่อคิดถึงแม่กับยาย นุจรีจึงเก็บของใส่กระเป๋า ที่เพิ่งเอาของเดิมออกมาหมาดๆแต่ยังไม่ทันซัก แต่ตอนนี้เธอคิดอยากจะไปหา ใครสักคนที่เธออยากได้อะไรบางอย่างในส่วนที่ขาดหาย ความอบอุ่นจะมีใครที่ให้ได้นอกจากครอบครัว แค่คิดถึงก็อุ่นใจแล้ว หัวใจและร่างกายจึงโบยบินกลับไปที่บ้านของเธอทันที เสียงรถที่มาจอดหน้าบ้านทำให้สองคนแม่ลูกต่างชะเง้อคอมอง นุจรีที่เพิ่งลงจากรถเห็นมารดาของเธอก่อนจึงรีบลงมาส่งยิ้มหวาน และไหว้มารดาสุดที่รักก่อนจะโผล่เข้ากอดท่าน แล้วจึงเห็นคุณยายของเธอ ที่เยี่ยมหน้าออกมามองด้วยอีกคนทำให้บรรยากาศภายในบ้านที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น หลังจากนุชรีถามความเป็นอยู่ของพวกท่าน เออ กินอะไรมาหรือยังล่ะหลาน นงเยาว์ผู้เป็นยายเอ่ยถามแล้วจึงได้คำตอบจากหลานสาว กินมาแล้วจ้ะยาย บะหมี่กับไข่ บอกด้วยน้ำเสียงแย่ๆ แต่คนเป็นยายทำท่าไม่พอใจ บะหมี่กับไข่จะไปอิ่มออกอะไร คุณค่าทางอาหารก็มีแค่แป้งกับโปรตีน แล้วก็โซเดียม เออ นี่แน่ เยนาถ ไปทอดปลาทูสักตัวสิ ยายทำน้ำพริกไว้ ลูกแกจะได้กินร้อนๆ บ่นเสร็จก็หันไปสั่งลูกสาว ซึ่งเป็นมารดาของหลานรัก นุจนาถยิ้มละไม หันหลังเข้าครัวไปตั้งกระทะทอดปลาทูให้ลูกสาว ได้กลิ่นหอมๆของปลาทูทอด นุจรีก็ถึงกับท้องร้องขึ้นมาอีกหน เธอมีความสุขเสมอเมื่อได้กลับบ้าน ได้มาอยู่กับยาย อยู่กับแม่ที่เธอรักใคร่คิดถึง และได้เจอเพื่อนเก่าๆที่หันมาทำเกษตรพอเพียง ทั้งที่จบปริญญาตรี อยู่ที่บ้านก็มีความสุขอยู่ เป็นสัปดาห์ นุชนาถและนงเยาว์รู้ว่ามีปัญหาเกิดขึ้นกับนุชรี แต่ไม่มีใครอยากจะเอ่ยถึง หรือรู้ดีว่าถึงจะถามไป เจ้าตัวก็ไม่ยอมตอบอะไร เพราะนิสัยเหมือนมารดาที่เสียชีวิตไปนั่นแหละ นุชรีอยากเข้มแข็งให้ได้เหมือนพ่อ และเป็นที่พึ่งให้ได้เหมือนท่าน การได้อยู่บ้าน ได้อ้อนแม่ ได้อ้อนยาย มันทำให้เธอมีความสุข แม้ท่านจะบ่น แม้ท่านจะเจ้ากี้เจ้าการ แต่เธอก็รักพวกท่านสุดหัวใจ เหมือนได้เติมพลัง พร้อมจะสู้กับทุกสิ่งที่ถาโถมเข้ามา ที่สำคัญกับข้าวฝีมือแม่กับยาย อร่อยที่สุดในสามโลก อ้อนแม่กับยายครบสัปดาห์ ชาร์จแบตจนเต็มแล้ว จึงกลับมาที่คอนโดของเธอ แล้วก็ต้องถอนใจอีกเฮือก เพราะสภาพตอนจากไปกับตอนมา ก็ยังคงอยู่สภาพเดิม แทนที่จะได้พัก ต้องมาทำความสะอาดห้อง ซักผ้า นี่ก็หมดไปตั้งสามชั่วโมง ท้องจึงร้องขึ้น ประท้วงว่าเธอหิวจัด หญิงสาวเตรียมอาบน้ำจนสดชื่น จึงลงมาพึ่งร้านส้มตำ ส้มตำป้าแจ่มใต้ถุนคอนโดนั่นแหละ คุยกันเรื่องโน้นเรื่องนี้ตามประสา จู่ๆโทรศัพท์มือถือของเธอก็ดังขึ้นมา และเมื่อเห็นว่ารุ่นพี่ของเธอโทรมา จึงกดรับ ว่าไงพี่ นัท รุ่นพี่ร่วมวงกงเหล้านั่นเอง ไอ้นุช แกอยู่ไหมวะ พวกพี่กำลังไปหา คิ้วเดียวถึงกับขมวดเป็นปม มาทำไม ถามกลับเสียงห้วน ก็เรื่องที่คุยค้างกันไว้ยังไงล่ะ นุจรีทำท่าคิด เรื่องอะไรวะ สมองกำลังประมวลผล แล้วจึงนึกได้ว่าเธอส่งข้อความไปด่าเรื่องนายจ้างจอมหื่นของเธอนั่นเอง นัทยังบอกเธอด้วยว่านายหัวราชสีห์โทรมาขู่ว่าจะฟ้องที่เธอผิดสัญญาจ้าง และเมื่อนัทถามว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะปกตินุจรีจะเป็นคนทำงานเก่ง มีความรับผิดชอบสูง ไม่เคยหนีงาน ก็จะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ก็เธอดันมีความสัมพันธ์คืนเดียวกับนายจ้างนะสิ ขืนยังทำงานด้วยกัน มันจะสุ่มเสี่ยง และเกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเดิมอีก งานใหม่น่ะหาได้ แต่ตัวกับหัวใจ เสียแล้วเสียเลย เธอเลยคิดว่าจะตัดไฟเสียตั้งแต่ต้นลม ดีกว่าที่จะถลำลึกไปมากกว่านี้ ไอ้นุช นี่แกยังฟังที่ฉันพูดอยู่ไหมเนี่ย เกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมไอ้สิงห์มันถึงจะฟ้องแก ฟัง แต่ไม่ต้องมาได้ไหม นุชรีรีบปรามเสียงสูง ขืนพวกรุ่นพี่ของเธอรู้ เธอคงถูกแซว ถูกซักฟอกจนขึ้นฟองแฟบ และที่แย่ไปกว่านั้น ถ้าเธอเผลอมีพิรุธให้จับได้แล้วก็ ทีนี้ล่ะ ได้แซวกันจนถึงลูกบวช ไม่ทันแล้วว่ะ ออกมากันแล้ว เจอกันที่ห้องแกละเว้ย นุจรีได้แต่มองตาค้าง เพราะไอ้โทรศัพท์ส่งเสียงด่าเธอว่าเป็นเพศที่สามไปแล้วตั้งหลายที จนเธอได้แต่อ้าปากค้าง เว้ย ที่สุดก็ต้องยอมตามใจบรรดาพวกรุ่นพี่ของเธอ แทนที่จะได้กินอาหาร ดันต้องไปสั่งอาหารเพิ่ม ป้าแจ๋ว เอาไก่ทอด ยำแซ่บๆ คอหมูย่าง น้ำตกหมู ต้มยำรวมมิตร เดี๋ยวนุชมาเอานะป้า บอกสั่งอาหารเสร็จแล้วก็เดินเข้าร้านสะดวกซื้อ เพื่อหิ้วเครื่องดื่มมอมเมาแบบเต็มพิกัด ไปบำรุงบำเรอพวกรุ่นพี่ที่ชักแถวกันมาที่ห้องของเธอ ยังไม่ทันได้จัดได้เตรียมอะไรเลย เสียงออดหน้าห้องก็ดังขึ้น นุจรี เขย่งปลายเท้า มองตาแมว จึงเห็นบรรดารุ่นพี่ของเธอหน้าสลอน เธอจึงเปิดประตูรับ แล้วขยับหลบไปทางด้านข้าง โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ครบองค์ประชุม ห้า เฮ้ย คนที่ห้า เดินผ่านตัวเธอไปว่ะ แล้วเธอก็ต้องตาโต กระพริบตาปิบๆที่เห็นคนที่ห้า มาได้ไงวะเนี่ย แขกไม่ได้รับเชิญ เขายิ้มร่า ส่วนสาวเจ้าของห้อง หน้างอยิ่งกว่าปลาทูแม่กลอง ราชสีห์ยังคงหล่อ เต็มไปด้วยเสน่ห์ทางเพศเหมือนเดิม มาทำไม ถามเสียงต่ำ ตาโตจ้องแขกที่ไม่ได้รับเชิญเขม็ง คิดถึง เมีย คำสุดท้ายพูดโดยไม่ออกเสียง นั่นทำให้นุชรีถึงกับหน้าแดงร้อนเผา ถลึงตาดุใส่คนหน้าด้าน แต่หัวใจกลับไม่รักดีของเธอ พองโตเมื่อรู้ว่าเขายังต้องการเธอ แต่มันก็แค่ความต้องการ หยุดเพ้อได้แล้วนุชรี สำหรับเขา เธอมันก็แค่ของใหม่ พอเบื่อเขาก็ทิ้ง สุดท้ายเธอก็เป็นแค่ดอกไม้ริมทางที่เขาจะเขี่ยทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้ตามแต่ใจของเขา เธอบอกกับตัวเอง ซ้ำๆ ย้ำๆ ในสถานะ ในสถานะที่มันไม่สมควรจะเกิดขึ้น ทั้งหมดเป็นเพราะเธอไม่หนักแน่นพอ ทุกอย่างจึงเกิดขึ้น หากจะเจ็บปวด เธอก็ควรที่จะโทษตัวเองที่ปล่อยหัวใจ ปล่อยให้ร่างกาย ตอบสนองความต้องการของเขา แล้วเธอจะมาเสียใจในภายหลังไป ทำไมกัน จบแล้วนะคะ ซาตานร้ายบังคับรักตอนที่สิบเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ ก็จะได้ฟังตอนหกโมงเย็น ของวันที่เจ็ดเนาะ ตาเห็นแวบๆว่าตอนที่สิบมันผ่านแล้วนะคะ ก็นี่แหละเหลือตอนที่สิบเอ็ดเนาะ เอ้ย ตอนที่สิบ <laughs> ตอนที่เก้า เหลือตอนที่สิบ โอเค มึนละ ก็ระหว่างที่อ่านไปด้วยนี่ก็ ต้องเขียนตอนใหม่ด้วยนะคะ เขียนเพิ่มเติมเอาไว้ก่อนนะ เพราะว่าตาก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะไปลงตอนไหนอะไรยังไงนะ ก็ ต้องรอฟังค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ อืม ตายังฝากเรื่องใดได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยเนาะ พอดีว่าการอันนี้ถ้าถามว่ามันสำคัญกับตาไหมก็สำคัญนะคะ เรื่องกดไลค์เนี่ย เรื่องกดไลค์เป็นอะไรที่แบบว่า อ่า ถ้าเกิดว่ามีคนกดไลค์เยอะๆเนี่ย มันก็จะยิ่งดันให้ช่องของตาเนี่ย คือดันให้มีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นนะคะ YouTube ก็จะดัน ดันตาให้มีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ มันก็เลยค่อนข้างจะสำคัญเนาะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้ตาด้วยเนาะ ตาจะได้มียอดวิวเพิ่มนะคะ ตอนนี้ไม่รู้ว่า <laughs> ใครไปติดนิยายที่ไหนกันหมด ไม่กลับมาฟังนิยายตาเลยนะ ไม่ค่อยกระเตื้องเท่าไหร่สงสัยไม่ค่อยสนุก เอาเป็นว่าก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ยังใจดีที่ยังชอบตาอยู่นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ ตาก็ยังทำต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละ จนกว่าหนี้จะหมด จนกว่าที่ตาจะไม่มีแรงเขียนแล้วเนาะ <laughs> ก็เป็นประมาณนี้แหละ ขอบคุณนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่คอมเมนต์ดีๆให้กำลังใจตานะคะ ก็ขอบคุณเหลือเกินค่ะ ตายังฝากจ่ายเงินเดือนให้ตาเหมือนเดิมเนาะ ส่วนใครที่ถามว่ามีกี่ตอนเนาะ ตาก็จะตอบว่ายังตอบไม่ได้นะคะ เพราะตายังเขียนวันต่อวันเนาะ ตามีงานประจำ ตอนนี้ตาก็ทำงานเสร็จแล้วถึงจะได้มานั่งเขียนนิยายนะคะ แล้วก็เอามาลงให้ทุกคนฟังกันนะคะ ช่วงที่ตาทำก็จะเป็นตอนกลางคืนซะส่วนมากนะคะ ส่วนน้อยนะคะที่จะเขียนกลางวัน เพราะว่าพอทำงานเสร็จแล้วมันก็ง่วงแล้วเนาะ <laughs> แล้วก็นอน นอนแล้วถึงจะตื่นขึ้นมาแล้วก็ทำ ทำงานแล้วมานั่งเขียนนิยายต่อเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ละค่ะ ก็ยังไงก็ฝากนิยายของตาด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็สำหรับเพื่อนใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามกด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่หาตอนไหนไม่เจอนะคะ เข้าไปในคอมเมนต์ของตานะคะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> playlist เข้าไปในช่องของตาเลย แล้วมันจะมีคำว่าหน้าแรกวิดีโอ playlist นั่นแหละค่ะ คุณเข้าไปใน playlist เนาะ มันก็จะมีนิยายของตาหลายๆเรื่องเนาะ คุณเข้าไปฟังฟรีๆได้เลยค่ะ เนาะ เลือกเรื่องที่คุณสนใจ แล้วก็อยากฟังเนาะ ก็ฟังได้เลยค่ะ ฟรีทุกเรื่องเนาะ ขอแค่คอมเมนต์ดีๆก็แล้วกันนะคะ คอมเมนต์ด้วยความสุภาพเนาะ โอ้ย หนาว หนาวมากเลย <laughs> ถึงกับสั่น ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้า อย่าลืมจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยล่ะ แล้วก็เอ่อเรื่องนี้นะคะ ตาไม่รู้หรอกว่ามีกี่ตอน ตาก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆเนาะ ยังไงก็รักษาสุขภาพของคุณด้วยนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ